เสียงจากสวนจันทร์ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม วันนี้นายตะวัน บำเพ็ญกุศลเป็น มัคคมานพ สักวันหนึ่ง เพื่อ หลังจากสิ้นลมหายใจตายไป จะได้ ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช หรือที่คนไทยเราเรียกว่าพระอินทร์ ตาม พระคัมภีร์ที่ เล่าเอาไว้ว่า ในอดีตชาติ พระอินทร์หรือเทวราช ท้าวสักกะนั้น ท่านบำเพ็ญบุญ ด้วยการ ทำถนนหนทาง ขุดสระ ทำศาลาพัก เพื่อ ให้ทานแก่ ผู้สัญจร มาก่อน วันนี้นายตะวัน ซึ่งสังเกตเห็น ทางเข้าออกซอยสวนจันทร์ชื่อในอนาคต หรือซอยทับทิมแลนด์ชื่อในอดีตจนถึงปัจจุบัน อันเป็นที่ตั้ง สวนจันทร์นั้น มันมี หลุมมีร่อง มีน้ำขัง ตรงรอยต่อ ถนนในซอยกับ ถนนสายหลักของชุมชน มันก็ เป็นหลุมลึก ทำให้เวลา รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เข้าออก ก็ ตะกุกตะกัก กระตึกกระตัก กันทุกคัน วันนี้ก็เลย ไป ซื้อยางมะตอยสำเร็จรูป จาก โฮมโปรมาสองถุง เทเรียบร้อยก็ไปเอา ทรายกับหินคลุก ของตนนั่นแหละ มากลบยางมะตอยอีกทีหนึ่ง เพื่อที่ มันจะได้ไม่เปื้อน รถ ที่เข้าออกซอย ซึ่งในปัจจุบันก็มีราษฎร มาตั้ง บ้านเรือน อยู่ราว สิบหลังคาเรือน แต่ละหลังก็ มีรถ กันทั้งนั้น บ้างก็เป็น รถยนต์ อย่างน้อยสุดก็มีมอเตอร์ไซค์กันทุกหลังคาเรือน นายตะวันก็ บำเพ็ญกุศลเป็น มรรคทาน หรือให้ทานด้วยถนน ในวันนี้ ครับ ถ่ายคลิปเอามาแชร์แบ่งปันให้ชมกันว่า นอกจาก ทำปรมัตถทาน นิจทานด้วยการ ให้ป่า คืนธรรมชาติ ให้อากาศหายใจ ให้น้ำใสๆ ให้แหล่งอาหาร ให้ ที่อยู่อาศัยให้ปัจจัยดำรงชีวิตเป็นทาน แก่สรรพสัตว์ ผ่านปณิธานการคืนแผ่นดิน ให้ป่า ในรูปมูลนิธิสื่อตะวันดังเล่าให้ฟัง มาเป็นระยะระยะแล้วนั้น ที่จริงนายตะวันก็บำเพ็ญกุศลทุกอย่างนั่นแหละ อย่างวันนี้ก็ บำเพ็ญกุศลโดยมรรคทาน คือให้ถนนเป็นทาน วันอื่นๆมีใครบอกบุญมา ถ้าพอทำได้ก็ทำทั้งนั้น ไม่เคย ปฏิเสธบุญใคร อย่างน้อยไม่มีจริงๆก็ กล่าวคำอนุโมทนาสาธุการ ในกุศลทานของ ทุกคนผู้ที่มาบอกบุญ มองคนที่มาบอกบุญทุกคน ว่าเป็นผู้เอาสวรรค์นิพพานมาให้ ไม่เคยรำคาญใครที่มาบอกบุญ อันนี้เป็น วาระจิตหรือเป็นลักษณะของจิต เป็นวิถีชีวิตประจำของนายตะวันอยู่แล้ว ดังนั้นใครที่ เข้าใจว่านายตะวัน ทำทานเฉพาะการให้แผ่นดินคืนผืนป่าคืนผืนป่าให้ธรรมชาติอย่างเดียว ก็ขอให้ เข้าใจกัน เสียใหม่ หรือเข้าใจกันให้ครบถ้วน ดังที่ เล่าเอาไว้ ในคลิปนี้ อีกคลิปหนึ่ง นะครับ